แม่ดวงพรสิพามาหมกหนูใส่หยวกกล้วยเด้อจ้า มาเบิ่งวิธีเลยจ้า มีหยังแหน่
มาถ่ายได้ให้นางบ่งาม
อันนี้ข้าวเบื่อ บ่แม่นอันนั้นเด้อจ้ะ
ข้าวเบื่อกับมะพริก
ข้าว ข้าวสารแช่น้ำแล้วมาโขลกใส่พริกหอมแดงค่ะ กระเทียม หอมแดงพริกแห้งจ้ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สีแดงๆอย่างนี้ ต่อมาก็เป็นหยวกค่ะ หยวก ต่อไปก็คือ ใบนางรักค่ะนางรักค่ะนางรัก
ข้าวแท้ว่าสิเอาไปใส่
อ่า มีต้นหอม
ใบมะกรูดใบมะกรูดพร้อม
มีหอมไอ้บักกูด ต้นหอม นางรัก แล้วก็เนี่ย
ตะไคร้
ตะไคร้ หอมแดง โขลกเข้ากันจ้ะ เนี่ย อืม เตรียมการหมกจ้ะ อีสานเฮานี่ล่ะจ้ะ
อืม
มื้อนี้เสียงในฟิล์มเด้อ
อีสานเฮาลูก
มื้อนี้นะ มื้อนี้เสียงในฟิล์ม
ภาคอีสานเฮามันจั่งคนเบิ่งหลาย
เนี่ยสับหนู
ถ้าไทยมันคนบ่อยากเบิ่ง
ว่าเบิ่งลาวเบิ่งไทย
เอาละเอาละ
เอาไว้เวลานี้ก็ได้
ว่าจะมาเนียงให้มันมุนหยังคักแท้
ใกล้สิแล้วไป
ให้หยังแล้ว
บ่หนู
โอ้
ที่ได้ส่งเคียง
พอนี้นะ จ้ะ ถ้าเบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้ออ้าว
ถ้าเบิ่งตอนจบ
ไปกินส้มตำตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเช็ดใบตองด้วยจ้ะเตรียมรอที่จะหมก เช็ดใบตองก่อนเนาะจ้ะเนาะ
พร้อมหมกกันเด้อจ้า ปรุงมาเรียบร้อย ปรุงได้รสชาติที่เรามักเรียบร้อย พร้อมที่จะหมกค่ะ
เริ่มหมกกันเลยจ้าวิธีหมกวิธีหมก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 หนู ตอนเน้นเน้นนี่ตอนแล้วมันจะเยอะอะไรตอนมาคนนี้ตอนเน้นเน้นใส่เลยยาย เดี๋ยวพอมันแสบกับพอแล้วล่ะขอน้ำไม่ได้ไหม วิธีหมก แป้งวันนี้อะไรยาย นี่ถาดอยู่นะ ถาดไงถาดไงบ่ได้นะบ่ได้เอามานี่ถาดไปดูไปเอามา
จืนนะ นี่เด้อสิเฮ็ดหมกพิเศษนะเด้อ
มันบอกให้ตำให้กิน
อืม
เลยถามมันว่าแล้วมีอะไรไหม
หมกพิเศษสำหรับคนพิเศษเพิ่นว่า
ต้มน้ำกิน อาหารโปรดดีกว่า นอนบ่หลานอนบ่หลายไหนอยู่มานอนบ่เอ๋ปะ ไปเอ๋ปะ
เอ้า มาท่าเบิ่งตอนห่อเสร็จเนาะจ้ะเนาะ อ้าว บัดนี้ก็หมกเรียบร้อยแล้ว จ้า อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า จ้า พู้นน่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า หมกหนูใส่หยวกกล้วย
แต่ว่าหวยต้องให้ตอนนี้เลย
จ้า
ตื่นขึ้นมันจะไม่ทัน
อ้าว ตอนนี้เราก็นึ่งเด้อจ้า นุ่ง นึ่งหนู ใส่หวดบ้านบ้านจ้า